โอเคครับ ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ CROSMIX แล้วในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของ map Blue Lock Rivals แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ใส่โค้ดนะครับไปสุ่มพวกสไตล์กับโฟเนี่ยมาเรียบร้อยแล้ว สไตล์ที่ผมได้เนี่ยจะเป็นในส่วนของนางินะครับ ส่วนโฟที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Demon Wing นั่นเอง เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นสไตล์ของนางิให้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่มีพื้นฐานจาก map นี้เลย ไม่เคยเล่นมาก่อน อันนี้คือแบบว่าวันแรกของผมเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับสำหรับสไตล์ของนางิโอเค ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันในแมตช์แรกกันเลยดีกว่า ตำแหน่งที่ว่างด้านบน โอเคเหมือนทีมผมจะนำอยู่สามแต้มด้วยนะ อ้าวแล้วบอลลอยมาหาผมไงจังหวะนี้ ฟึบ ไอ้เหี้ยก็ตามผมมากันเพียบเลย ฟึบ เอาเฮ้ยโดนแย่ง ชิบหายแล้วเพื่อน โอเคเพื่อนแย่งกลับได้นะครับ เพื่อนส่งมาได้นะ โอเคเหมือนเพื่อนจะเล่นเอง อ่ะจัดการเลยเพื่อน <laughs> ชิบหายละ เฮ้ยผมได้ลูกนะเนี่ยจังหวะนี้ฟึบ สี่ต่อ แล้วก็เตะสุดตีน นี่ไงเอาว่ะผมเริ่มเข้ามือแล้วครับทุกคนเอาจริงๆนะคือแมตช์เนี้ยผมแทบจะไม่ได้จับบอลเลย อ้าวนี่ไงพูดถึง ปึ๊บหลบมาโป๊ะเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ย ยังได้อยู่ฟึบกดซีต่อแล้วก็เตะเข้าไป อืมเอาว่ะ เป็นไงเป็นไง ฝีมือผมเริ่มมานะ ยังไงส่งเปล่าโอเคถ้าเพื่อนส่งมานี่ผมแย่งไงนะ อ่านี่ไงฟึบ เรียบร้อย คือเอาตามตรงเลยนะครับทุกคนคือผมอะตั้งแต่เล่นมาเนี่ย สามสี่ แมตช์ที่อัดคลิปไว้อะผมแทบจะไม่ได้จับบอลเลยพอจับบอลได้ก็โดนแย่งบอลตลอดผมไม่เคยได้ยิงประตูแม้แต่รอบเดียวเลยครับเหมือนเป็นตัวประกอบให้กับคนในสนามในทีมของผมอะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเวลาไปฝึกสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่มามันถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะได้โชว์ฝีมือนะครับที่ผมได้ไปฝึกมาเดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดไหม โอเค โอ้ยยังมืด อ้าวแล้วเพื่อนได้ไง ส่งมาเลยเพื่อนสวย โอเค ผมจะไม่ส่งให้เพื่อนนะครับผมอีโก้พอนะครับผมจะยิงเองเว้ย ชึบ โอเค เรียบร้อย ฟึบ โอ้ยขาหัก เฮ้ยเขาไหลยาวเลยนะเดี๋ยวก่อนนะเอาจริงดิ เรียบร้อย เอาว่ะ ไม่ได้ละในฝั่งนู้นเนี่ยจะได้ใจเกิน ก็มาดี โอเครอบนี้ผมไม่มี skill เดี๋ยวผมเนี่ยจะส่งให้เพื่อนแทนแล้วกันเอาไปเลยเพื่อนขอแบบสวยๆเอาว่ะคนนี้เล่นชิโดนะครับ เรียบร้อย เข้าแบบ easy โหเพื่อนแม่งยิงไปโคตรเยอะเลยสกอร์ มา โอ้อืม โอเคผมสามารถแย่งเขาได้อีกรอบนึง จึ๊บอือ โอเค ตามใจเลย เน้นๆเลย คือยังไงก็เข้าอ่ะอันตีของนางิอ่ะ เรียบร้อย บอกเลยว่าผมไม่ยอม ฟึบ เอ้ยโอ้ยตัวแย่ง เอ้ยสวยเพื่อนเพื่อนตัดบอลสวยมาก ยังไงจังหวะนี้ ทำไมมัน มันยิงเข้ากันง่ายจังวะนึกจะง่ายก็ง่ายเหรอโอเคแต่ก็ถือว่าดีละ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงดิ โอเคเขาส่งให้เพื่อน ถ้าเขาส่งมาอีกผมแย่งบอลได้นะ เฮ้ยทำไรพ่อหนุ่มอ้าวแล้วบอลอยู่กับผมไง ไปเลยเพื่อนขึ้นหน้าเลยสวย เดี๋ยวผมจะส่งให้เพื่อนนะครับ ฟึบ ไปเลยเพื่อน โอเคสวยมากยิง นั่นแหละ สวย ฟึบโอ้ยขาหักขาหักบ่อยมากกับผมอะ เพื่อนจัดมา โอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมจะส่งให้เขายิงนะครับ เอาไปเลยเพื่อนขอสวยๆจังหวะนี้ โอเคสวยมากเพื่อน โอ้โห อันนี้คือลูกแรกของเพื่อนเลยนะที่ผมส่งไปให้ยิง โอ้ยขาหักอีกแล้ว ยังไงยังไง เชื่อเพื่อนมันจะส่งได้ปะวะ เฮ้ยชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะทำไมเขากลับไปเล่นข้างหลังวะอะไรวะเนี่ย อ๋อเขากลับมาเล่นกับเพื่อนเขาครับ ส่งกันสองคนเหรอ อ้าวแล้วผมได้อันติไงเพื่อนจังหวะนี้ต้องส่งมาละ ผมไม่แน่ใจนะว่าเพื่อนรู้หรือเปล่าว่าผมได้อันติ เฮ้ยเดี๋ยวแต่ เพื่อนจะยิงเองวะเนี่ย เอาวะ ไอ้ยาละเข้าด้วยนะ ผมบอกเลยนะว่าไอ้สไตล์ legend อีกอันหนึ่งไอ้ของชิโดชิโดอะไรเนี่ยคือมันเล่นง่ายมากๆอ่ะมันเป็นตัวยิงที่แบบเล่นง่ายจัดๆอ่ะ โอเคฟึบมาถึงเวลา ฝั่งเราหกลูกด้วยนะคือลูกเนี้ยเป็นลูกที่เจ็ดดังนั้นชนะแน่ๆ
瞬間吸収。
เรียบร้อยเพื่อนเต้นรอแล้วอ่ะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนยังไงก็เข้า
俺が凪誠士郎だ。
ซัดเต็มข้อ เรียบร้อยชนะ เอาว่ะ สวยจัดเลยเพื่อนมาต่ออีกสักแมตช์ก็แล้วกัน ยังไงยังไง ส่งหรือเปล่า โอเคเขาส่ง เพื่อนเราได้นะ เอ้ยสวย ส่งมาได้นะเพื่อน เขาส่งไปฝั่งนู้นว่ะ เพื่อน เพื่อนคือเลี้ยงเลี้ยงยาวจัด ส่งไหม ส่งว่ะ นี่ไงขอแย่งเลยแล้วกัน โป้งเข้าไป เอ้ยอันติจะสปาวะ อ้าวแล้วผมได้ไง วันนี้ดวงผมแม่งมาว่ะเพื่อนส่งมา โอเคไม่ต้องส่งละ สวยจัดเลยว่ะ ทีมผมแบบเล่นดีกันจัดอะ ยังไงส่งหรือเปล่าถ้าส่งนี่ผมรับได้นะ ไม่ส่งว่ะ โอเคเหมือนเขาจะ ดีเลย์นิดๆนะกระตุกหรือเปล่า โอเคนะผมรอเล่นตรงนี้แล้วกันถ้าเขาส่งมาเนี่ยผมจะกด skill C รับไปนะฟึบโอ้ย โอ้โหผมนึกว่าเขาจะส่งมาแบบสูงๆ บอลที่เขาส่งมาตะกี้นี้มันต่ำไปนะครับ skill ผมมันเลยจับไม่โดน เสียดายเลย เพื่อนส่งมาได้นะ ขอหลายรอบแล้ว โอเคเดี๋ยวผมให้เขาจัดการกันไปแล้วกันแต่ผมอะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะก็คือผมอะแย่งลูกไม่ค่อยได้อะผมเป็นคนหนึ่งที่แย่งลูกของคนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้เลยยังไงเพื่อนยังไง ถึงเวลายิงแล้ว โอ้โหชิบหายทำไมเพื่อนไม่ยิงอะ เอาเด ถ้าผมแย่งบอลได้ผมกดอันติแน่นี่ไง
俺やってみる。
ไม่ส่งนักใช่ไหม ฟึบอ่ามีคนจะแย่งบอลผมนะ
瞬間吸収。
บอกเลย ไม่ได้กิน
はじめまして日本。俺が
เอาไป
凪誠士郎だ。
ฮ่าเอาดิ ก็ลองส่งดู โดนผมแย่งแน่ นี่ไงเราส่งจริง เรียบร้อย โดนขโมย นั่นแหละเพื่อนขึ้นหน้าไปเลย เอาไปซะ ขอแบบสวยๆเลยเพื่อน เน้นๆ เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ คือเอาตามตรงนะ ตอนเนี้ยผมรู้สึกชอบสไตล์ของนางิไปแล้วอะ มันแบบเอาไว้แอคได้อะ มันเล่นท่าได้เยอะนะ ไอสไตล์ของนางิอะ อ้าว วืดไง เสร็จผมดิ โอเค เดี๋ยวรอบนี้ผมจะเป็นตัวส่งให้เพื่อนก็แล้วกัน เอาไปเลยเพื่อน คือผมอะเป็นคนหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าผมไม่มี skill ตัว C เนี่ย ผมจะไม่ยิงเลย ผมจะส่งให้เพื่อนอย่างเดียว เอ้ย ไม่เข้า ยังไง เรียบร้อย แล้วศูนย์ห้าด้วยนะสกอร์ รอบนี้ชนะแบบง่ายมากๆ มามามา นี่ไง ขึ้นหน้าเลยเพื่อน เดี๋ยวส่งให้ นั่นแหละ ฟึบ เอาไปเลย โอ้ย โห โดน โดนแย่งเหรอ เอาวะ เขาแย่งผมได้ได้ไงวะ ฮันแน่ เอาวะ โอเค ผมไม่มี skill เดี๋ยวผมจะส่งแบบยาวๆให้เลย ผมต้องการหลังไว้นะ เดี๋ยวเขามา ส่งให้เพื่อนนี้เรียบร้อย อ่ะ ชิบหายแล้ว นี่ไง นี่ไง ชึบ ผมไม่มี skill C ว่ะ เฮ้ย แต่ได้อยู่ เอาไปเลยเพื่อน นั่นแหละ ยิง สวยมากๆ เกมนี้แม่งแบบยื้อจะจัดเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ไม่ทัน เข้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ยเข้า ส่งมาข้างหลังได้นะคู่หู นั่นแหละ เดี๋ยวจัดให้เลย ขึ้นหน้าไปเลยพักพวก โอเค เดี๋ยวเสิร์ฟให้แบบเน้น เน้นเลยละกัน สวยมาก เอาเลยเพื่อน นั่นแหละ เอาว่ะ คนนี้เขาตามลูกที่ผมส่งได้ดีมากๆเลยอะ โดนใจเลย มาอีกแล้ววะ คนนี้อีกแล้ว ฟึบ โอ้ย โดนแย่ง ผมไม่ได้กดตัว คิวว่ะ ยังไง ยังไง เอา เอาวะ สเต็ปดีจัด เดี๋ยวผมจะกันอยู่ข้างหลังแล้วกัน เพราะว่าผมมีเพื่อนที่เล่นข้างหน้าให้ ไอหูกระต่ายเนี่ยชอบส่งให้ตัวนี้นะ ไอตัวที่ใช้ชิโดอะ เนี่ยไอตัวเนี้ย ฟึบ โอ้โห เรามีอันติด้วยไง
毎晩。
ชิบหายละ โอ้โห จุดยิงด้วย เน้นๆเลยวะ
レオ、
อ้าวแล้วเพื่อนผมเอาคืนไง
俺やってみる。
จังหวะนี้ เอาเลยเพื่อน ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งไปเลยไป นั่นแหละ
瞬間吸収。はじめまして日本。俺が凪誠士郎だ。
โอ้ย เอาเฮ้ย โอเคเพื่อน สุดยอดว่ะ เต็มแข้งจริงๆ มาดิ ก็ลองดู นี่ไง จะส่งเหรอ โอ้ย เฮ้ย เอ้ย โดนแย่งกลับ ชิบหายแล้ว ไม่นะ อย่า ทำแบบนี้ ปึ๊บ เอาไปเลยเพื่อน เอาเฮ้ย เดี๋ยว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 ทำไมมันตกอยู่ข้างล่าง เชื่ออะไรวะเนี่ย ที่มันเกิดอะไรขึ้น ผมงงไปหมดแล้ว แมตช์นี้มีแต่คนตึงๆว่ะ โอเค ไปเลยพ่อหนุ่มเบคอน เบคอนเลี้ยงยาวปะเนี่ย อย่าโดนแย่งนะ เอ้ย สวยจัด เอ้า โกเขาเป็นคนนี่หว่า เอาดิ เราส่งไกลดู ถ้าส่งไกลเนี่ยผมจะรับด้วย skill C เลย เรียบร้อย ไม่ส่ง โดนเพื่อนแย่ง สี่สี่เท่ากัน ยังไง ยังไง ชิปหายและ ส่งให้คนนี้ด้วย ไอ้เหี้ย รับไม่ได้ว่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าผมกด skill C ไปอ่ะ มันจะรับลูกที่มันเป็น skill ได้หรือเปล่า ถ้ามันเป็นลูกธรรมดามันรับได้ แต่ถ้าเป็น skill ที่ยิงมา ผมไม่แน่ใจว่ามันได้ไหม เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองเลย โอเค ผมแย่งได้ จัดไปเลยเพื่อน เดี๋ยวส่งให้เน้นๆ ต้องยิงแล้วเพื่อน เหลืออีกห้าวิ ยิง หันไปบอกอะไร ยิงก่อน ชิบหายละ หมดเวลา แพ้ โอ้ถ้าเพื่อนยิงทันนะ ผมว่าได้ ได้ต่อเวลาแน่ๆ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการเล่นนางิของผมนะครับ เป็นยังไงครับ พอใช้ได้ไหม ฝีมือ ก็พอ ผมว่าก็พอได้อยู่นะ สำหรับผมแล้วนะ ถ้าให้รีวิวเลยสำหรับนางิจากที่ลองเล่นมาเนี่ย นางิมันเป็นตัวที่มันแย่งบอลก็ได้ ส่งบอลให้เพื่อนก็ได้ ทำประตูก็ได้ คือมันจะเรียกว่าเป็น balance เลยสำหรับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเล่นง่ายๆจริงๆอ่ะ ผมแนะนำว่าหาเป็นสไตล์ของไอชิโดดีกว่า เพราะว่าตัวนั้นอ่ะคนใช้เยอะมาก แล้วไอ้สไตล์ของชิโดเนี่ย คือมันสามารถทำประตูด้วยตัวเองได้แบบง่ายๆเลย อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปอ่ะ คือบางคนเขายิง skill อ่ะจากครึ่งสนามก็เข้าโกลแล้วอ่ะ คือแม่งโคตรโกง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าในอนาคตมันมีสไตล์ของลินเข้ามาเนี่ย ผมก็จะเล่นของลิน เพราะว่าใน map LOCKED อ่ะ ผมค่อนข้างที่จะเซียนสไตล์ของลินมากๆแม่งแบบเข้ามือผมสุดๆเลยแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นตัวไหนอีก
レオ、俺やってみる。
หรือว่าอยากให้รีวิวตัวอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม
はじめまして日本。俺が凪誠士郎だ。